สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายรถนะครับ เป็น Toyota DX นะครับ ปี 2525 นะครับ ปีลึก ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู รอบๆคันนะครับ มาดูกระจกหน้าก่อนเลย กระจกด้านขวาด้านขวาเนาะ ก็โดยรวมก็โอเคครับ สีสัน Toyota DX ท้าย ด้านท้าย คันนี้มีแอร์นะครับ แต่ว่าแอร์มันไม่เย็นละ ต้องไปล้างตู้แล้วก็เติมน้ำยามันเนาะ ขาย ไม่แพงครับ ขายไม่แพงนะ นี่คันนี้เป็นเครื่องเดี๋ยวผม มาดูนั่นนะ นี่มีโลโก้หน้าด้วย นี่อาจจะมีตำหนิหน่อยนะ มีไฟตรงนี้เข้าร้าวเนาะ ไฟข้างขวาไอ้ข้างซ้าย เปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ห้องเครื่อง เครื่องคาบูนะครับ อาจจะจ่ายเป็น CDI แล้ว อันนี้ก็ล้างหม้อน้ำไปเรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ใหม่คลิป แล้วก็ อะไรต่อ คอมแอร์ใช้ได้นะ แต่แอร์มันไม่ค่อยเย็นต้องไปล้างตู้ครับ แล้วก็แวกน้ำยาใหม่เนาะ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน หาอะไรค้ำก่อน ประมาณนี้นะครับ มาดูภายใน มีกระจกเขาเนี่ยเขาเอากระจกอะไรรุ่นอะไรไม่รู้มาใส่ นี่ภายใน ประตูปิดดีนะ ประตูปิดตึ๊บหมดเลย4บาน นี่ภายในสีน้ำตาลด้วย เกียร์เรือนไม้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เกียร์วัดน้ำมันนี่บอกรู้ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ เข็มวัดความร้อนนี่ไม่แน่ใจนะครับ นี่ ภายในนะครับสีน้ำตาลเอาไว้ขับเล่นอะไรเงี้ย ครับ ไปเที่ยวใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยเนาะเพราะมันเป็นเครื่องเบนซินนะครับคาบู เติมน้ำมัน95นะครับ ด้านท้าย นี่ด้านท้าย ไง สีน้ำตาลสะอาดตา หลังคา ข้างนี้เลย ผมเปิดท้ายให้ดู นี่กุญแจใหม่เลยนะครับเนี่ยผมไปทำมาใหม่เลยกุญแจ2ชุดเลย ปิดประตูได้ อันนี้ปิดประตู ปิดฝากระโปรงท้าย นี่ฝาท้ายเขา นิ่งปั๊บเลย ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเนาะ ผมลองสตาร์ทให้ดู ลืมบอกไปว่าคันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนฟิวส์สตาร์ทข้างหน้ารีบเอาออกมาถ่ายมันต้อง jump start ข้างหน้ารถนะเดี๋ยวดู สตาร์ทติดเลย ก็เครื่องติดนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนฟิวเลยก็รีบออกมาถ่ายก่อนนะอันนี้ไฟหน้านะครับที่ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวขวาเนาะ ไฟเลี้ยวซ้ายติดนะ เกียร์อะไรเข้าได้ปกตินะแต่ว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนฟิวสตาร์ทตัว2ตัว นี่ด้านท้ายควันไม่ไหลนะครับไฟท้ายติดนะ ไฟหน้าติดนะครับ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนพอดีถ่ายบริเวณวัดเดี๋ยวมันจะเสียงดัง เดี๋ยวถ้าซื้อก็ เปลี่ยนฟิวให้ครับ ฟิวอันนี้ ฟิวในกล่องนี้พอดีล้างห้องเครื่องแล้วน้ำมันโดนฟิว เนาะ2ตัวพอดีจะเอาออกมาถ่ายแล้วมันต้องต่อตรงละ นี่ด้านหน้านะครับ ล้างหม้อน้ำมานะครับ นี่ล้างหม้อน้ำให้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย เอาเองเนาะ ขายถูกๆนะครับบ้านๆเลยอันนี้ เอาปิดฝาโปร่งก่อน ราคาบ้านๆเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับรถอยู่ที่จังหวัดตากนะครับต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับแต่ว่าส่งไปทางเทรลเลอร์นะครับ ไม่ได้มีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่นะ บางทีมันต้องวิ่งเส้นพหลโยธินอย่างเดียวครับ ตากกรุงเทพอะไรเงี้ย ตากชลบุรีกรุงเทพแล้วก็ไปถึงสงขลาครับอยู่ที่ระยะทางนะครับ ค่าส่งก็ไม่แพงครับหลักพันบาทเนาะโอเคครับสวัสดีครับ